ตอนผมทำงานยุคผมอะ ผมพูดตรงๆเลยนะกระจอก คนยุคผมอะกระจอก ผมอะกระจอกมากเพราะอะไรรู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย เพราะมันไม่มี Google ไม่มี Facebook ผมบอกทุกคนเลยวันนี้ผมไปถ่ายพ็อปเอามาขายผู้กำกับ ผมไปล้างรูปมาเรียงพี่ครับพ็อปชุดนี้ เอาอันไหนดี พอเขาจิ้มปึ้งตัดภาพมา กูไปถ่ายที่ไหนมาวะเนี่ย ผมเลยบอกนักศึกษาบอกน้องๆเสมอว่า ปัจจุบันน่ะมันไม่กระจอก ปัจจุบันมันล้ำมาก
มันมีเครื่องไม้เครื่องมือ
มันมีเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
น้องๆไม่ต้องกลัวเลย อุตสาหกรรมนี้มันโอเพนตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ป่ะพี่ เพราะว่ามีคนตายทุกวันไง และก็มีคนเปลี่ยนผ่านทุกวันวันนี้เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เรายัดเข้ามาเลยคนมักจะชอบของใหม่สดเสมอ อันนี้เรื่องจริง